สำหรับผลิตภัณฑ์ที่จินจะมาแนะนําให้ทุกท่านได้รู้จักกันในวันนี้นะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ว่าใครลองใช้เนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบมากๆค่ะนอกจากนี้นะคะยังเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับทุกสภาพผิวที่สําคัญก็คือตอบโจทย์ผู้ที่มีผิวบอบบางแพ้ง,ง่ายที่ง่ายต่อการเกิดอาการะระคายเคืองนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวแดงหรือว่าผิวลอกนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วผู้ที่มีผิวแห้งผิวมันหรือว่าผิวผสมตามปกติเนี่ยก็สามารถกลายเป็นผู้ที่มีผิวบอบบางได้เช่นกันนะคะเพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะเรามีปัจจัยต่างๆที่ทําให้ผิวของเราเนี่ยบางลงแล้วก็เกิดการระคายเคืองด้ง่ายมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะมลภาวะฝุ่นควันแสงแดดการทําเลเซอร์นะคะไปจนถึงการใช้ผลิตภัณฑ์ที่อาจจะมีส่วนประกอบของสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวได้ค่ะ กินกันมายาวขนาดนี้นะคะเชื่อว่าท่านที่กําลังรับชมอยู่เนี่ยคงอยากจะรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับทุกสภาพผิวอย่างอั to มีเดอร์มาเรียวซิกากล่องข้างๆนี้แล้วใช่ไหมล่ะคะอัทมี่เดอร์มาเรียวซิกาคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒน,นาต่อยอดมาจากอั o มี่คา m ์มิงแคร์สเปเชียลค่ะเราใช้ส่วนประกอบที่มีความอ่อนโยนแล้วก็มีคุณสมบัติในการปอบประโลมผิวอย่างเซนเทล่าเอชติกาหรือว่าบัวบกเป็นส่วนประกอบหลักของผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นในไลน์เดอร์มาเรียวซิกานั่นเองค่ะ แต่ก่อนเข้าสู่ข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะเรามาทําความรู้จักกับชื่อและก็ที่มาของผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเดอร์มาเบียสิกากันก่อนดีกว่าค่ะคําแรกนะคะคือคําว่าเดอร์มาค่ะเดอร์มานที่นี้นะคะมาจากเดอร์มาคอสเมติกส์ค่ะซึ่งเกิดจากการรวมตัวกันของคําว่าเดอร์ม o โลจีนะคะที่แปลว่าศาสตร์แห่งการวิิจฉัยและรักษาโรคค่ะและรวมกับคําว่าคอสเมติกส์นะคะที่แปลว่าเครื่องสําอางค่ะในไทยนะคะเรามักจะเรียกผลิตภัณฑ์เดอร์มาคอสเมติกส์เพราะว่าเวชสำอางค่ะ คำตอบมานะคะนั่นก็คือคำว่า r e a ียค่ะทำไมต้องใช้คำนี้นะคะหลายท่านคงจะสงสัย ปกติแล้วนะคะเวลาผลิตผลิตภัณฑ์บำรุงผิวต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ผลิตก็จะใช้น้ำบริสุทธิ์เป็นเบสหรือว่าปัจจัยพื้นฐานในการผลิตค่ะแต่ a ั o m มี d e m a r มาร i c อนะคะเราใช้ s e n t e l l a c a ์ m ิ่งคอมเพค่ะซึ่งเป็นการรวมตัวกันของสารสกัดจากบัวบกและสมุนไพรนานาชนิดนะคะเราใช้สิ่งนี้เป็นเบสแทนน้ำธรรมดาทั่วไปซึ่งมั่นใจได้เลยค่ะว่าเราจะได้รับสารสกัดจากบัวบกแท้ๆแน่นอนและนี่ก็คือคอมเรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำสุดท้ายนั่นก็คือคำว่าซิกกาค่ะเชื่อว่าหลายๆท่านที่ชมอยู่นะคะน่าจะเคยเห็นคำคำนี้ตามแพ็กเกจผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกันมาบ้างแล้วนะคะเราจะเรียกสารสก,กัดจากเซนเทล่าเอเชติก้าว่าซิกกาค่ะ ในช่วง3าปีมานี้นะคะซิกกาเนี่ยมักถูกใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวของแบรนด์แบรนด์ดังต่างๆมากมายค่ะซึ่งราคาของผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของเซนเทล่าเอชติกาหรือว่าซิกกาเนี่ยก็จะค่อนข้างสูงตามไปด้วยนะคะเพราะว่าคุณสมบัติของเขาค่ะเขามีคุณสมบัติในการปลอบประโลมผิวนะคะลดการอักเสบระคายเคืองช่วยสมานแผลลดรอยดำรอยแดงค่ะอีกทั้งทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วก็แข็งแรงค่ะ ต้องบอกว่าพอได้ยินคุณสมบัติแล้วนะคะบวกกับในยุคนี้ที่เราต้องพบเจอกับมลภาวะฝุ่นควันแสงแดดทําให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองได้ง่ายๆแบบนี้เนี่ยไม่แปลกใจเลยใช่ไหมล่ะคะว่าทําไมซิกาจึงกลายเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์บํารุงผิวที่ได้รับความนิยมอ,อย่างมากในปัจจุบันนี้ค่ะ จนถึงตอนนี้นะคะเราก็ได้ทราบถึงที่มาของคําว่า Derma r e เรียลซิ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะและเช่นเคยค่ะวันนี้ค่ะจินได้เตรียมจุดเด่นของผลิตภัณฑ์มาฝากทุกท่านที่กําลังรับชมอยู่ถึง3ข้อด้วยกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยพิมพ์คําว่าพร้อมมาที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะค่ะสำหรับจุดเด่นข้อที่1น,นะคะ Atomy d e r m a Re a l เร c ค่ะเราใช้ Sentella c a l m i n g Complex แทนเบสน้ำปกติทั่วไปค่ะ เซนเทล่าคัมมิ่งคอมเพล็กเนี่ยเกิดจากการรวมตัวกันของส่วนประกอบ3ชนิดนะคะได้แก่1ค่ะเซนเทล่า a อเชติ c a าเอทร c กนะคะหรือว่าสารสกัดจากบัวบกค่ะสารสกัดจากบัวบกนะคะจะมีส่วนประกอบที่สำคัญที่มีชื่อว่า m ม d ิ c a s โซค่ะตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบระคายเครืองนะคะช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียพร้อมทั้งกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้ค่ะ สำหรับส่วนประกอบที่2ในเซนเทล่าทามมิงคอมเพล็กซ์นะคะนั่นก็คือคามมิงวอเตอร์ที่สกัดจากสมุนไพรถึง9ชนิดด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากภูคาวค่ะที่มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียต้านการอักเสบสารสกัดจากใบกะเพราค่ะที่ช่วยปลอบประโลมผิวนะคะบรรเทาอาการระคายเคืองสารสกัดจากมัชเมโล่ค่ะที่ช่วยในการผัดเซลล์ผิวใหม่นะคะรวมทั้งลดการระคายเคืองของผิวได้ดีและสารสกัดจากดอกคาโมไมล์นะคะที่มีประสิทธิภาพในการปลอบประโลมผิวนะคะบรรเทาอาการคัน ที่เกิดจากความแห้งแล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวได้อีกด้วยค่ะนี่เป็นเพียงตัวอย่างแค่สีสารสกัดจากทั้ง9เท่านั้นเองนะคะยังไม่พอค่ะในเซนเทล่าคัมมิ่งคอมเพล็กซ์นะคะยังมีส่วนประกอบที่เรียกว่าเซนเทล่า DNA ค่ะขออภัยค่ะเซนเทล่าเอชติก้า DNA ค่ะในเซนเทล่าเอชติก้า DNA นะคะจะมีส่วนประกอบที่มีชื่อว่าโซเดียม d n a หรืออซูจิมาแซลมอนค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติในการให้ความชุ่มชื้นช่วยฟื้นฟูผิวที่เสื่อมสภาพนะคะพร้อมกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ได้อีกด้วยค่ะจะสังเกตได้ว่าส่วนประกอบทั้ง3ในเซนเทราคัมมิ่งคอมเพล็กซ์เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ช่วยในการปลอบประโลมผิวต้านการอักเสบลดการระคายเคืองของผิวนะซึ่งเหมาะมากๆกับผู้ที่มีผิวบอบบางแล้วก็แพ้ง่ายค่ะ สำหรับจุดเด่นข้อที่2นะคะ a t o m y d e r m a r e a l i c a ค่ะผ่านการทดสอบมากมายค่ะผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นในนี้นะคะผ่านการทดสอบทางแพทย์ผิวหนังหรือที่เรียกว่า Dermatest จากประเทศเยอรมันและผ่านการทดสอบ Hypoallergenic t e s t ค่ะซึ่งมัน่นใจได้ว่าไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้แล้วก็การระคายเคืองต่อผิวแน่นอนค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีการทดสอบทางคลินิกจาก Korean Institute of Dermatological Science ค่ะโดยเราให้กลุ่มตัวอย่างจำนวน20คนค่ะได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ a t o m y d e r m a e i o s i c a เป็นระยะเวลา3สัปดาห์ค่ะผลลัพธ์ที่ได้นะคะแสดงให้เห็นว่า a t o m y d e r m a e i o s i c a ค่ะสามารถบรรเทาอาการอักเสบของผิวค่ะลดอาการระคายเคืองลดการสูญเสียน้ำของชั้นผิวปอบประโลมผิวแล้วก็ลดการระคายเคืองที่เกิดจากรังสี UV ได้สูงถึง95%ค่ะ สำหรับจุดเด่นข้อที่3นะคะ a t o m y Dermareal i c a เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นกรดอ่อนๆเหมาะกับสมดุลของผิวค่ะโดยปกติแล้วนะคะค่า pH ของผิวเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ5.5ซึ่งมีความเป็นกรดอ่อนๆตามธรรมชาติเพื่อปกป้องผิวจากเชื้อแบคทีรียค่ะ ถ้าหากเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีค่า pH ที่เหมาะสมกับผิวเนี่ยก็จะช่วยรักษาสมดุลของผิวไว้ค่ะแต่ถ้าหากเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีค่า pH ที่มีความเป็นด่างมากเกินไปนะคะก็อาจจะไปทําลายเกราะป้องกันของผิวเรานะคะแล้วก็อาจจะกลายเป็นสาเหตุที่ทําให้ผิวของเราเนี่ยแห้งเสียแล้วก็เปราะบาแงแพลง่ายน,นั่นเองค่ะ ในผลิตภัณฑ์ Atomic Dermareal Cicca หนึ่งเซตนะคะจะประกอบไปด้วย Atomic d e ร m a r e a l c i c ท a Toner ค่ะ a t o m ่เ Dermareal i c ิ a Ampoule และ Atomic d e r m a r e ี l i c a Cream เรียงตามลำดับการใช้งานแบบนี้เลยค่ะ สำหรับ a t o m y Derma Real Cica Toner ค่ะมาในขนาด120 ml นะคะเรียกได้ว่าเป็นการบำรุงผิวในขั้นตอนแรกค่ะในโทนเนอร์นี้นะคะจะมีส่วนประกอบของเซนเทล่าคาร์มิ่งคอมเพล็กซ์ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวกักเก็บและก็ล็อกความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะพร้อมเสริมเกาะปกป,ป้องให้กับผิวได้อีกด้วยค่ะวิธีการใช้นะคะจินนำมาฝากทุกท่านถึง3วิธีด้วยกันค่ะโดยเราจะใช้โทนเนอร์หลังขั้นตอนการทำความสะอาดใบหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีที่1ค่ะ ผู้ที่ไม่ปวดปานการใช้สำลีนะคะเราสามารถเทผลิตภัณฑ์ลงบนฝ่ามือจากนั้นวอร์มให้ทั่วนะคะแล้วก็แถบลงบนใบหน้าให้ทั่วใบหน้าได้เลยค่ะและวิธีที่2ค่ะถ้าหากเราถนัดใช้คู่กับสำลีนะคะให้เทผลิตภัณฑ์ลงบนสำลีในปริมาณที่เหมาะสมนะคะจากนั้นเราจะเช็ดนะ,ะเบาๆะค่ะจากด้านในสู่ด้านนอกตามแนวผิวนะคะ <S <S เราไม่ควรเช็ดแรงเกินไปนะคะ,ะ,คะเพราะว่าอาจจะทําให้ถือของเราเนี่ถูกทําลายได้นั่นเองค่ะ แล้ววิธีที่สาค่ะสําหรับผู้ที่ต้องการการปอบประโลมเฉพาะจุดนะคะสามารถเทโทนเนอร์ลงบนแผ่นสำลีให้ชุ่มเลยนะคะเราจะทําให้เขาเนี่ยกลายเป็นมาร์ชแบบชั่วข่าวค่ะจากนั้นค่ะเราจะวางเขาในบริเวณจุดที่เราต้องการการบํารุงเป็นพิเศษไว้สักพักหนึ่งนะคะวิธีนี้ก็จะช่วยลดอุณหภูมิแล้วก็ทําให้ผิวของเราเนี่ยผ่อนคลายได้ดีมากๆเลยละคะ่ะหลังจากที่เราใช้โทนเนอร์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาใช้อโ o มี d เดอร์มาร์เรียลซิกเนแอมพูค่ะ สำหรับ Atomy d e r m a r e าเร i c ว a Ampoule นะคะเรามาในขนาด40 ml ค่ะใน Atomy d e r m a r e าเร i c ว a Ampoule เนี่ยนอกจากจะมีส่วนประกอบของ Centella Calming Complex แล้วนะคะยังมีส่วนประกอบของ Centella a c เช i ิ a p เป t ไ d e ์นะคะและ m a เดคาโ o s i d e ที่สกัดได้จากบัวบกซึซ่งมีฤทธิ์ในการบรรเท al, อา,าอาการอักเสบการระคายเคืองของผิวนะคะบำรุงผิวที่บอบบางพร้อมเสริมเกราะป้องกันผิวให้แข็งแรงค่ะ สำหรับวิธีการใช้นะจินนำมาฝากถึง2วิธีด้วยกันค่ะวิธีแรกนะคะเราจะหยดแอมพูปริมาณ1-2หยดนะคะแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะคะสารบำรุงเข้มข้นเนี่ยก็จะเข้าปลอบประโลมผิวอย่างทันทีเลยและคะ่ะและวิธีที่2ค่ะคือการทาแบบเลเยอร์ลงนะคะโดยเราจะทาซ้ํา2-3ชั้นในวันที่เราต้องการการปลอบประโลมแล้วก็การดูแลผิวอย่างเรงด่วนได้ค่ะ และชิ้นสุดท้ายในเซตนี้นะคะนั่นก็คือ a t o m มี่เ m a r ์มาเรียซิก้ามที่มาในขนาด50 ml ค่ะในอะ o m มี่เดอร์มาเรียซิก้าีนะคะจะมีส่วนประกอบของเ e n เท l ่าทามิงคอมเพล็กซและมาเ s ค s โซไซ t ์ซึ่งมีคุณสมบัติอย่างที่จินได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะยังมีส่วนประกอบของเ e n เทล่าเอเช i ิก c เซ a m i ไมที่สกัดจากพืชถึง100%ค่ะ มีคุณสมบัติในการช่วยฟื้นฟูผิวนะคะแล้วก็เสริมสร้างเกราะป้องกันให้ผิวของเราเนี่ยเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังมีส่วนประกอบของเตก้าโอริโอโซมที่ได้จากไตรเตตเอ็กซ์ตรักออฟเซนเทล่าเอเชียเตก้าค่ะ สิ่งนี้นะคะเป็นส่วนประกอบสำคัญที่สกัดได้จากบัวบกค่ะเขามีฤทธิ์ในการสมานแผลน,นะคะร่วมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่าไฟโตโอ r e โอโซมค่ะซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการจัดเก็บสารสัมพันธ์เอาไว้ด้านในผลิตภัณฑ์นะคะเมื่อเราทาผลิตภัณฑ์ลงบนผิวไปแล้วเนี่ยสารสัมพันธ์ที่ถูกกับเก็บไว้ก็จะถูกปล่อยเข้าสู่ผิวได้อยา่างตรงจุดและก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยล่ะ่ะ แพ็กเกจผลิตภัณฑ์ของ a t o m i d e r m a r e a l s i c a Cream นะคะถ้าสังเกตเนี่ยจะออกแบบมาให้กลายเป็นหลอดแบบนี้นะคะขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะน่าใช้แบบนี้ค่ะเพื่อช่วยลดการปนเปื้อนของผลิตภัณฑ์ค่ะหากเราต้องการใช้ปริมาณเท่าไหร่นะคะแล้ก็บีบในปริมาณเท่านั้นเลยสําหรับวิธีใช้นะคะจินนำมาฝากถึง2วิธีด้วยกันค่ะวิธีแรกนะคะเราจะใช้เป็น Sleeping Mask ค่ะ เราจะทาอะทูมี่เดอร์มาเรียลซิก้าครีมนะคะในปริมาณที่พอเหมาะค่ะเป็นชั้นบางๆให้ทั่วใบหน้าซึ่งเราสามารถทาซ้ําได้หลายๆชั้นนะคะจนรู้สึกว่าเหมือนมีแผ่นมากสก์อยู่บนใบหน้าค่ะเราสามารถมากสก์ทิ้งไว้ได้ทั้งคืนเลยนะคะไม่ต้องล้างออกค่ะพอตื่นขึ้นมาอีกวันนึงค่ะเมื่อเราลองสัมผัสที่หน้าเนี่ยเราจะรู้สึกได้ทันทีค่ะว่าหน้าของเราเนี่ยเนียนแล้วก็นุ่มขึ้นค่ะ แล้ววิธีที่2นะคะเราจะใช้ a t o m y d e r m a v e l s i c a Cream เนี่ยเป็นเมคอัพเบสเพื่อให้ผิวในลุคแบบฉ่ำโกลแบบสาวเกาหลีค่ะโดยเราจะใช้ปริมาณเล็กน้อยนะคะทาบริเวณที่แสงตกกระทบอย่างเช่นโหนกแก้มนะคะบริเวณสันจมกูกหรือว่าบริเวณปลายคางค่ะเราจะทาก่อนการลงครีมกันแดดหรือว่าคุูชั่นเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยดูเปล่งประกายแบบสาวเกาหลีค่ะ ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มอ t o m ทเม่เดอร์มาเรียลิกาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อการปลอบประโรมผิวโดยเฉพาะนะคะวัยรุ่นก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะคะเพราะว่าเป็นวัยที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายผิวก็จะค่อนข้างเซนซิทีฟนะคะหรือว่าผู้ที่ต้องการจะพักผิวนะคะผู้ที่มีผิวอ่อนแอบอบบางแพ้ง่ายะคะ่ะตลอดจนผู้ที่มีอาการการะระคายเคืองของผิวเนาะทั้งจากมลภาวะภายนอกแล้วก็การทำเลเซอร์ก็สามารถใช้อ to โทเม่เดอร์มาเรียลิกาได้ค่ะ ผลิตภัณฑ์ Absolute Quality Absolute Price อย่าง a t o m y d e r m a Real i c a เนี่ยก็ได้วางจำหน่ายแบบเซตบนเว็บไซต์ a t o m y Thailand เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในราคาสมาชิกที่2,150บาทค่ะราคาทั่วไปที่2,600บาทและ PV เนี่ยต้องบอกเลยว่าสูงถึง39,000 PV ค่ะในอนาคตนะคะเราจะมีการจำหน่ายแบบแยกชิ้นแน่นอนแต่ว่าเมื่อไหรเนี่ยอยากให้ทุกท่านนะคะติดตาม w w w a t o m y c o m t h ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสรารต่างๆจากทางอัธมิประเทศไทยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่องทาง y u t u b e อัธมีไทย a ลน์ออฟฟ f เชียลแห่งนี้นะคะหวังว่าข้อมูลที่จินนามาฝากทุกท่านในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวอัธมีทุกท่านค่ะสาหรับวันนี้นะคะจินต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ